แบงค์ลองพูดกับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
Popping bottle champagnes all night,
ฮัลโหลสวัส ดีครับ
running up your mouth like it's all fine.
ฮัลโหล ครับสวัสดีครับ
She looking like a,
test หนึ่งสองสามฮัลโหลลอง
ah, she looking like a.
ฮัลโหลครับ
พูด โอเค record แล้วแจ
อันนี้คืออันนี้คือสำรองใช่ไหมพี่
ใช่
อ๋อ
record แล้วนะแจ
โอ้โหนี่นี่คือแบบ
โอเค พร้อมห้าสี่สามสองสวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับ
อี พี สองนะครับแบงค์ขยับนิดนึงนิดเดียวใครได้ดู อี พี ที่แล้วไปบ้างลองคอมเมนต์มานะว่าเป็นยังไงบ้างเอ๊บอ่า
อะไร
ช่วยฝากเลื่อนไมค์เลื่อนไม่เลื่อนเลื่อน
ได้ไหมพี่ เล่นตัว
เลื่อนตัวเออ
อ๋อนึกว่ามันติดข้างล่าง
โอเคโอเคพออ่า
โอเค
โอเค อี พี นี้คุยเรื่องรองเท้า
ครับพี่
เอารองเท้าที่เราอยู่ในแบรนด์เดิมสังกัดเดิมก่อนก็ได้นะ
อืม
HOKA นะครับแบงก์เขาสังกัด HOKA มาสองปี
ครับ
คู่ไหนที่ประทับใจเอาคู่แรกเลยนะ
เอ่อ
อันนี้คืออะไรฮะ
มาร์คมาร์ค X สอง
Mark X สอง
ใช่ตอนแรกลังเลว่าจะเอา Mark หกมา
Mark หกอ่า
ใช่ใช่
เนี่ย Mark X สองโหแม่งใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช้เยอะพี่ก็ใช้จริงอ่ะเวลามีคนถามจะได้บอกถูกก็ต้องใช้เยอะ
เราเคยคุยเรื่องไอ้คู่นี้ไปแล้วนะถูกไหมตอนนั้นเราแวะเจอกันใช่ไหม
เหมือนคร่าวๆไหมนะ
เออ Mark X สาม Mark X สาม เป็นรองเท้าประเภทอะไรครับแล้วก็มีไว้ทำอะไร
อเนกประสงค์
ฮะ
ได้ทุก session เลย
แต่ว่ามันมีแผ่นคาร์บอนถูกไหม
เป็นแผ่นไนลอนครับ
อ๋อไนลอน
อ่า
ไนลอนหรือคาร์บอน
คือ ไนลอน
โอเค
ไนลอนคือ Mark X เนี่ยมัน easy ได้ speed ได้แล้วก็ long run ได้แต่ผมคิดว่าเหมาะกับ long run มากที่สุด
อือฮึ
อืมแล้ว <coughs> แต่ความที่ผมไม่ชอบมันนิดหนึ่งตอนแรกก็คือก่อนก่อน run in เนี่ย firm
อืม
อืมแล้วก็แน่นแต่ว่าพอใส่ไปเรื่อยๆอะจริงๆเป็น
แน่น
character ของ Hoka ที่เป็นอ่าเดที่ที่เป็น training shoes ของ Hoka มันต้องมันต้อง
พวก E
run in หน่อย
อ่า อี วี เอ ที่แบบว่าหนึบหนึบแน่นแน่น
อ่าอ่าอ่ามันมันต้อง run in หน่อย
อืม
แล้วก็ผมว่าน้ำหนักมันพอดีไม่หนักไปไม่เบาไปมันก็เลยแบบทำได้ทุกอย่างหรือแม้แต่คนที่เพิ่งเริ่มวิ่งแล้วก็อยากมีรองเท้าแข่งแต่ยังไม่อยากใส่คาร์บอน
อืม อ่า
ตัวตัวนี้ก็ได้เออแล้วก็มั่นคงครับ
มีความใกล้เคียงกับ Mark X ยังไงอ่ะ
อ่า
เออไม่ใช่ มี
มาหก
Mach หกยังไง หรือมีความใกล้เคียงกับพวก Cielo X1 สองจุดศูนย์ ยังไง
ตัวนี้อ่ะผมมองว่ามันเป็นเอ่อพี่น้องกับ Cielo X1 ตัวที่หนึ่ง
ไอตัว Cruise Control นะนะ
อ่าตัว Cruise ตัว Cruise ตัวนี้ character จะคล้ายๆกัน
อืม
ถ้าเทียบกับตัว Mark หก ตัวนี้จะให้
อืม
support ที่ดีกว่าอ่า
อ่า
ผมเลยชอบเอา Mark หก ไปลง Speed Work และตัวนี้ก็ที่เหลือ
เอ้ามันจะบางกว่า
บางกว่าอ่าตอบสนองดีกว่า ไอตัวนี้มันจะเป็นแบบอ่านุ่มเด้ง
หนาหนา
หนาหนานุ่มแล้วก็มีเด้งกลับในปริมาณที่ที่ปั๊มที่โอเคที่ไม่เยอะไป
แต่ต้องบอกนั้นนุ่มใน Hoka เนี่ยมันไม่ใช่นุ่มแบบพวก Pro สี่ Pro สามอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่านุ่มคนละแบบ
นุ่มคนละแบบ
นุ่มคนละแบบเลย คนละแบบเลยไออ่า Pro สี่เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันจะนุ่มนุ่มแน่น ใช่ป่าวะประมาณนั้นนุ่มแน่น
อ่า
แต่ตัวนี้มันจะมีความแบบนุ่มนวล
อ๋อ เนียน
เนียนนุ่มเนียน
เนียน
อืมทำไมความรู้สึกดูลึกจังวะพี่
ใช่ใช่นุ่มนวลนุ่มแน่น นุ่มเนียนนี่มันมีความแบบเหมือน
มันเออมันจะต่างกัน
เหมือนเหมือนเหมือนเสียงฝีเท้าลงแฉะกับจักตักเงี้ยมันมันคนละเงี้ยมันคนละแบบกัน
อ่า ใช่ใช่ ใช่ใช่ก็ <coughs> ตอนแรกอ่ะ รู้สึกไม่ชอบเลยใส่ครั้งแรกอ่ะ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นอ่ะ พอใส่เรื่อยๆ โอ้โห long run นี่ก็คือใส่แต่ตัวนี้
เวลาเราเป็นนักกีฬาของเอ่อสังกัดเนี่ย แล้วเราได้รองเท้ามาแล้วเราไม่ชอบมันรู้สึกไงวะ หมายถึงว่า
อ่า
ความรู้สึกแรกที่แบบเฮ้ยไม่ชอบเลย ยังไงดีวะเนี่ยอะไรเงี้ย
ผมรู้ character มันอยู่แล้วต้อง run in ก่อน ก็ลองก่อน
อ๋อ
ก็ลองก่อน แล้วก็อ่าคือถึงแม้ว่าเราไม่ชอบใช่ไหม แต่มันก็จะมีมุมที่แบบว่า
อืม
เฮ้ย คิดว่าประมาณความรู้สึกประมาณนี้คนอื่นน่าจะชอบ
คือพูดได้
พูดได้
แต่ไม่ได้โกหกแหละ
ไม่ได้โกหก แต่เราก็บอกนะว่า ทุกเวลามีคนถามก็บอกนะเฮ้ยผมรู้สึกแบบนี้นะ แต่คิดว่ามันอาจจะเหมาะแบบกับแบบนี้ก็ลองดูได้อะไรเงี้ยพี่
อ่า ซึ่งซึ่งไอ้ความจริงใจเนี่ยมันโคตรสำคัญนะ อ่า โคตรสำคัญในการรีวิว
เดี๋ยวนี้คนดูออกหมดอะ
ดูเอาหมด
<laughs>
อวยไม่อวยอะไรเงี้ย
ใช่ คนดูออกหมดแต่แต่ก็ต้องยอมรับว่าใน
คนดูเอาหมด
ผมก็เป็นสื่อหนึ่งนะ
อืม
อ่าเราอยู่กึ่งกลางระหว่างแบรนด์กับเอ่อคนดู
อืม
เราก็ต้องหาจุด balance
แล้วมี feedback ตรงไปถึงแบรนด์ไหมว่า
มีบอกตลอดพี่
เออ
มีบอกตลอดว่า ได้มาครั้งแรกผมบอก พี่มันมันทำไมมันแข็งยังวะ
อืมอืมอืม
<laughs> เออ แล้วก็บอกว่าเออลองลอง run in ดูก่อน พอ run in ไปเรื่อยๆก็ ก็ก็ตอนก็ชอบ
อืม
อืม
นี่ก็คือคู่คู่ที่แนะนำวิ่งอะไรบ้างนะ วิ่งได้ทุกอย่าง
โอ้ได้ไอ้โหอเนกประสงค์
run in กี่กิโลเนี่ย
คือ ผมคิดว่าตอนแรกอ่ะสามยี่สิบสามสิบอ่ะก็จะเป็นความรู้สึกหนึ่งที่ดีขึ้น
อืม
แต่พอ เลยห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบประมาณนั้นอ่ะเฮ้ยรู้สึกว่าอันเนี้ยใช่ละ
เคยใช้ไอ้ Carbon X ไหม
ไม่เคย
โอ้ถ้าใครใช้ Carbon X นะ แล้วจะรู้เลยว่า Carbon X มันโหดร้ายกว่าเยอะ Carbon X มันแบบว่า
กว่าจะ run in ใช่ไหม
โอ้โห สุดอะ
อืม ก็ให้เวลามันนิดหนึ่ง อืม แล้วก็ทน
นี่ อ่าทนอันนี้กี่โล
โอ้พี่ เอาจริงๆไม่ได้ track ขนาดนั้นแต่ก็คือใส่โคตรบ่อย ก็คือ ทนอะคือเห็นสภาพก็รู้แล้วครับ
นี่คือคู่แรกนะครับ Mach X สาม นะครับอ่ะคู่ที่สอง
อ่า
คู่ที่สอง
ของ Hoka
Cielo X หนึ่ง สองจุดศูนย์
ใช่
อ่าชูให้ดูนะ อันเนี้ยตอนนี้มีสีใหม่สี อะไรนะ
อืมสี
สีดำทอง
ใช่ใช่เป็นสี
สวยมาก เฮ้ยรู้สึกไหมว่า ไอ้สี โอ จี มันสู้สีหลังๆไม่ได้
นี่คือ โอ จี
เออ สี โอ จี สู้สีหลังๆไม่ได้
ผมชอบ โอ จี
จริงเหรอ พี่รู้สึกว่ามันแบบว่าไอ้สีหลังๆอาจจะเป็น collab พิเศษมั้ง
<laughs> เออ
เออแต่เราชอบสีนี้
ผมชอบอะไรที่มันแจ๊ดแจ๊ดอ่ะ
อ๋อ
ใช่ใช่
โอเคเข้าใจเข้าใจ
ใช่พี่
อ่ะคู่นี้รีวิว
ผมว่าคู่นี้อ่ะมันเป็นคู่ที่ Hoka บอกว่า เฮ้ย กูสู้ทุกแบรนด์ได้แล้วนะ
อ่า
เออ เวอร์ชันแรกอ่ะ มันมันเริ่มมาแล้วแต่มันยังเอาใจ คนส่วนใหญ่
อืม
คือเน้นความใส่ง่าย แต่ว่ามันหนัก
อ่า
อืม คู่นี้ใส่ยาก
อืมอืม
สำหรับคนล้มในเหมือนผม
อ๋อเราล้มใน
ใช่ แต่มันนุ่มเด้งแบบ ม้าพยศ แบบ แบบนุ่มเด้งมาก แล้วก็ ใครใส่มันได้คือรีด performance ได้สุด อืม
คู่นี้เราใช้ใน
โตเกียวมาราธอน
ไอ้นี่เหรอสองห้าเจ็ดเนี่ยเหรอ
ใช่ ใช่สองห้าแปดใช่ตอนนี้
สองห้าแปดนะครับคู่นี้
แล้วก็ ห้าเค ล่าสุดก็คู่นี้
อ๋อชื่อนี่อะไรอะ
อ๋อ ไปผมไปดึงอะไรสักอย่างอ่ะ <laughs> เออ
feeling มันประมาณไหนใกล้เคียงกับรองเท้ารุ่นไหนในท้องตลาดบ้าง
ไม่ได้ใส่แบรนด์อื่นมาสองปีจนกระทั่งเพิ่งได้ มาลองโปรสี่
โปรสี่
ก่อนหน้าอยู่กับ Hoka ก็ซื้อเองก็จะเป็น Adidas Pro สาม ก็คนละ
อ่า
feel เลยพี่
อ่า
แต่เนี้ยคือแบบ เอาอะ
ไม่เหมือนคู่ไหน
ไม่รู้ว่าเหมือนคู่ไหน เพราะไม่ได้ลองคู่อื่น
โอเค
<laughs> คือถ้าจะให้แนะนำคู่นี้นะครับ ผม คิดว่าไม่เหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่ม เหมาะกับคนที่ขาแข็งแรงประมาณหนึ่ง
อืม อืม
มีการ weight training ประมาณหนึ่ง
อืม
ถึงจะ ถึงจะแบบเสี่ยงบาดเจ็บน้อยลง
อืม
อืม
มันจะล้มได้ถูกไหม
ล้มได้ แล้วก็ ตัวนี้ สองจุดศูนย์ เนาะ
อ่าสอง
สามจุดศูนย์ ใกล้มาแล้ว
อ่าปีนี้แหละ เดือนหน้าเนี่ย
เอ้ย
เดือนนี้เดือนเออไม่รู้อะเออ
อืม ประมาณนั้น
เราก็ไม่ได้ใส่ดิ
ไม่ได้ใส่ครับ เราก็จะไปใส่
Pro สี่
อีกคู่หนึ่ง
อ่ามา กูว่าหวังว่าแบรนด์คงเข้าใจนะว่าเราคุยในฐานะผู้บริโภคเนาะ
ใช่เราก็เราคุย
คุยตรงๆอ่ะ
ตรงๆครับพี่
นี่คือ Pro สี่ เราได้ใส่ลงงานไหนบ้างโอ้ยมันก็ใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ ก็ใส่ซ้อมไปหลาย session แล้วพี่
เนี่ยทุกคน
ใส่ซ้อมไปเยอะแล้ว
ใส่เบอร์อะไรวะแบงค์
คู่นี้สิบเอ็ดมั้ง
ฮะ
สิบเอ็ด ยู เอส ใช่คิดเผื่อๆอาจจะต้องเพิ่มอีกครึ่งหนึ่งด้วยมั้งพี่มาราธอน
ปกติเราเราเท้าอะไร
อ่าเท้ายี่แปดจุดห้ามันจะอยู่สิบจุดห้า
สิบจุดห้า
คู่คู่นี้
ยี่แปดจุดห้าก็คือสิบจุดห้า
คู่นี้ใส่คู่นี้ใส่สิบเอ็ด
ก็ได้แล้ว
ก็น่าจะโอเคครับ
อ่ะ feeling รีวิวมือมือใหม่ของ Adidas นี่คือ Adidas Pro สี่ คู่แรกถูกป่ะ
คู่แรก
อ่ะรีวิว
แต่เคยใส่โปรสามมาก่อน
มันมันคนละคนละอันถูกป่ะคนละทาง
เอ่อผมว่า feel มัน feel มันไม่ห่างกันเยอะแต่อันนี้นุ่มกว่า
อ่า
ที่ผมเคยได้ยินคนเล่าว่าเฮ้ย Pro สี่นุ่มไปนุ่มไป
อืม
อ่าสำหรับผมคู่นี้คือนุ่มพอดีมากเอ่อเหมาะสำหรับมาราธอน
อืม
ผมว่ามัน character คือมันไหลซะด้วยซ้ำ
อืม
มันไม่ได้ดีดเด้งแบบ
ชงช่าง
ชงช่างคือมันไหลซะด้วยซ้ำผมว่ามันสร้างมาเพื่อมาราธอน
อืม
อืม
คุม steady
และล็อกล็อกได้คือล็อกได้คือไปเลย
อ่า
ใช่แล้วก็อ่าตอนแรกอ่ะนึกว่าพอมันปาดข้างแบบนี้ผมเท้าล้มผมก็เลยกลัวละ
อ่า
อ่าพอใส่ดูก็ไม่ได้คนอื่นดูอาจจะล้มแต่ความรู้สึกผมมันมันโอเค
แล้ว feedback ที่หลายคนพูดกันก็คือมันร้อนเพราะหน้าผ้ามันอบ
หรอ
ร้อนไหมเนี่ยหน้าผ้าตัวนี้มีคนบอกเยอะ
ยังไม่รู้สึกนะครับพี่
เพราะตัวร้อนกว่า
เพราะเพราะว่าตอนซ้อมก่อนหน้านี้มันหนาวไง
อ๋อ
ใช่แต่เดี๋ยวเนี่ยหลังคุยกันวันนี้เดี๋ยวจะวิ่งต่อ
อ่า
ก็เดี๋ยวจะได้รู้กันแต่ว่าชอบ character ที่มันไหลแล้วก็ตอบสำหรับผมตอบสนองไวนะ
อ่าอ่า
อืม แล้วก็ผมคิดว่าเหมาะกับมาราธอนมากๆมันใส่แล้วมันคล่องแคล่วดีอืม
มันตอบสนองไวเพราะว่าไอเขาเรียกการ contact time น้อยเพราะว่าเราวิ่งเร็วถูกป่ะ
เพราะว่าเราก็ประมาณนึงพี่
แล้วเรา easy เท่าไหร่สี่สามห้า
ไม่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  easy ก็อ่า easy มันจะมี range ของมันนะผมก็จะไล่มาตั้งแต่แบบบางวันก็ห้าสี่ห้าจุดสี่บางห้าจุดสามบางวันก็ห้าต้นต้นๆบางวันก็สี่ปลายปลาย
เคลียร์ตรงนี้ก่อนเอ่อ target ของมาราธอน pace ในสองห้าห้า pace สองเอ่อเอ่อ target time เวลาสองห้าห้าเนี่ยมันต้องวิ่ง
อืม
pace อะไร
อ่าสี่จุดศูนย์สอง
สี่จุดศูนย์สอง
เอ้ยอันนั้นสองห้าศูนย์แต่แต่ผมกะจะวิ่งประมาณ
สี่ศูนย์ห้า
สี่ถึงสี่ศูนย์ห้า
สี่ถึงสี่ศูนย์ห้าแปลว่า easy ก็ประมาณห้าสามศูนย์
อ่าก็แล้วแต่วัน
ส่วนใหญ่แล้ว
<laughs> ก็เฉลี่ยก็อยู่ประมาณห้า
สองศูนย์
ห้าห้าถึงห้า ห้าจุดสี่
ห้าถึงห้าจุดสี่ long run
long run ก็จะกระเถิบขึ้นมาหน่อยเป็น ห้า ลงมาจนถึง สี่จุดสาม
Tempo ใช้ marathon pace ไอยใช้ half marathon pace ป่ะ
อ่าถ้าเกิดเป็นภาษาของแจ็คแดเนียล
อ่า
T ใช่ไหมพี่ Tempo อ่าก็จะไปแตะถึงถ้าเป็นภาษา
อ่า
lactate ก็คือ threshold สองอ่าอาจจะแตะปริ่มลงมานิดนึงก็จะประมาณอ่าผมก็จะวิ่งอยู่ประมาณ สามจุดสี่ x
มันก็คือ half marathon pace
อ่า
เร็วกว่ามา half marathon pace
ผม ผมคิดว่ามันเร็วกว่า half marathon pace อืม
แต่ว่าไม่ใช่ เท็น เค
ไม่ใช่ เท็น เค ก็เอา สามจุดห้าบวก สามจุดห้าศูนย์ บวกลบประมาณนั้น
อืมเพราะว่ามา half marathon เราวิ่งเท่าไหร่สี่
อ่า half marathon พี บี สี่ ท้วนแต่ว่าไอ้ที่วิ่งล่าสุดที่บางแสนนั้นคือร่างกายเพิ่งกลับมาจากอ่า เพิ่งกลับมาจากแบบบาดเจ็บด้วยผมผมคิดว่ามันเอามาวัดกับค่าเลือดที่เพิ่งไป test มา
อ่า
เมื่อเมื่อวันก่อนไม่ไม่ไม่ได้อืม
ไม่ได้
ก็ผมจะไม่วิ่งแตะ ถ้าเราพูดถึง lactate นะไม่ไม่ได้แตะแบบขนาดนั้นก็คือ
threshold
sub sub threshold ประมาณหนึ่ง
sub threshold เพราะว่าวิ่งเยอะก็ไม่ดีวิ่งไปเจอไม่ไม่ดี
ใช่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 ผมเล่น sub threshold safe safe กว่า
safe กว่า
<laughs> safe กว่า
เพราะเรามัน
อืม
endurance นะเนาะมัน endurance
ใช่ใช่ ใช่แล้วก็จะมีบางวันที่อ่าเล่นกับอ่า marathon pace ก็จะอยู่ที่ประมาณอ่า แอล ที วัน บวกลบ
อ่า
threshold ที่หนึ่งบีอืม
ก็เพื่อเพื่อจะได้ไป test ว่าว่า pace นี้สบายยังถูกไหมอ่า
ใช่ใช่ ใช่ก็คู่นี้ชอบมากๆในในใน session แบบประมาณมารามาราธอนอะไรเงี้ยอืม
มีหลายคนถามมากเลยพี่ครับแล้วเราจะใช้เอ่อรองเท้าที่เป็นรองเท้าแข่งเนี่ยที่จะใช้แข่งเนี่ย
อืม
ในช่วงไหนของการซ้อม
เอ่อ
session ไหน
จริงๆผมใช้น้อยมากนะ ตอนก่อนหน้านี้
อืม
แบบผมไม่ได้แทบไม่ได้ใช้รองเท้าแข่งเลย
อืม
แต่พอใกล้ specific แบบหนึ่งเดือนสองเดือนก่อนแข่งเนี่ย
อืม
session ที่เป็น session ที่เป็น specific สำหรับการแข่งอ่ะผมจะเริ่มหยิบมาใช้
อืม อืม
ให้เพราะว่ากล้ามเนื้ออะไรมันก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับเอ่อรองเท้า
อ่า ใช่
อืม
สำคัญ
ก็จะเริ่มหยิบมาใช้ช่วงเวลานั้นอืมอืม
โอเค อ่านี่ก็คือรองเท้าที่เราจะใช้แข่งด้วยไหมในโตเกียว
คิดว่าเป็นข้อนี้คิดว่าเป็นตัวนี้นะครับ
อ่าโอเคเรารอไปดูนะว่าตัวนี้มันจะเป็นต่ำกว่าว่าเรามี pace สี่สี่หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ห้าอะไรเงี้ยสี่ศูนย์ห้า
อ่าอ่ายังไม่อยากพูดเยอะพี่เพราะกลัวแตกเหมือนกันว่ะ
โอเค
เออ
เฮ้ยมั่นใจ
เออ
โอเคแบงค์จะวิ่งสี่ศูนย์ห้าในมาราธอนด้วยคู่นี้โอเคอ่ะคู่ที่สองไอ้คู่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 สุดท้ายปะ
กลัวแตก <laughs> อ่าใช่ใช่
อ่าคู่สุดท้ายนะครับนะ
การโม้ที่ safe ที่สุดคือโม้หลังแข่งครับ
วันนี้เราสิ โอเค คลิปนี้จะออกก่อนแข่งอยู่แล้ว
<laughs>
อ่ะคู่นี้พิเศษยังไงครับ
คู่นี้ที่เขาบอกว่ามหาชนใช่ไหม
อ่าสัง
แม่งเข้าใจมาแล้วทำไมมันมหาชน
สังคมกดดันเหลือเกิน
เออก็แบบว่าทำไมมันเวอร์วังอะไรนักหนาอะไรเงี้ยก็คืออ่ะ
อะไรนักหนา เออ
Evo เอส แอล
แม่งสวยจริง
ใช่ นี่คือใส่ยับมาเหมือนกันพี่
ๆอ่ะ
อ่า
มันดียังไงมันไม่ดียังไงเอางี้ก่อนมันไม่ดีไหม
เออผมว่าใส่ใส่ long run อะคู่อื่นเถอะ
เออ
เพราะว่ามันก็มันมีความดิบนะ
อืม
คือมันเหมาะกับ ผมว่าเหมาะกับ speed work
อ่า
ใส่ daily ผมก็คิดว่าคู่อื่นน่าจะดีกว่า
ดีกว่า ได้ลองบอสตันสิบสามยัง
ยังใกล้แล้ว
อ่าบอสตันสิบสามนะ
น่าจะ daily ใช่ไหมใส่ daily
เดี๋ยวบอสตันสิบสามแม่งกูพี่ไปถามกูไปถามทุกคนอะถามไอ้เบนซ์ถามทุกคนอะบอกว่าบอสตันสิบสามเป็นใช้ซ้อมจริงจังดีกว่า
อ่า เออ ผมว่าตัวเนี้ย speed work นะครับ
อืม
เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันกินแข้งอยู่เหมือนกันนะพี่
อ่า
มันได้ความเบาแล้วก็ความตอบสนองไว เพราะว่าโฟมมันเป็นโฟมตัวท็อปจาก Pro สาม
อืม
อืม แล้วก็คือมันหล่ออะหมายหมายถึงผมอะรองเท้ารองเท้ารองเท้าเออเออผมก็คิดว่าน่าจะมหาชนกับสิ่งนั้นแหละพี่
รองเท้า รองเท้า
แล้วก็แต่จริงๆอะ purpose มันผมว่าน่าจะเป็น speed work ผมลองเอาไปใส่
อืม
long run ยี่แปดโล ผมแบบ
ไม่ได้อืดหนืด
ขาหนืด
หนืด
ขาคือมันมันมันใส่ได้ แต่มันมีคู่ที่เหมาะกว่าสำหรับ long run
คือคือด้วยความที่อันนี้อันนี้แชร์นะคือด้วยความที่โฟมมันมันมันยุบยุให้ตัวแบบตอนในช่วงท้ายของการใช้เวลาสองชั่วโมงบวกเนี่ยมันจะไม่ตอบสนองมันหนืด
อืม อืม
มันต้องมีหลอดหรือมีอะไรอย่างเงี้ยหน่อย
ใช่ใช่เข้ามาช่วยก็ก็ลองได้นะครับ ผมว่ามัน
แต่พี่ก็ใช้ลองรันนะตัวเนี้ย
มันก็ฝึกความแข็งแรงอะพี่เออมัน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 ก็มีข้อดีของมันในในการที่ลองรองเท้าอะไรบางอย่างในบาง
เออ
session อะไรเงี้ยอืมอืม
โอเค
เฮ้ยระบายอากาศโคตรดี
แล้วได้ลองไอ้วีฟไหมไอ้อะไรนะ
ไอ้หน้าผ้าใหม่อ่ะ
หน้าผ้าใหม่อ่ะ
ยังพี่ เพิ่งได้ลองสองคู่
โอเคนั่นก็คือรองเท้านะ
อืมเหม็น
พี่พี่ถามหน่อยว่ารองเท้ากับเราเนี่ยมันมีผลกับ performance กี่เปอร์เซ็นต์
ไม่เยอะหรอกพี่
อากาศเยอะกว่าเนอะ
อากาศเยอะกว่า
อากาศเยอะกว่า
การให้ผมว่าให้ความสำคัญกับการซ้อม
ไม่ไม่ซ้อมเนี่ยเราเราเรายกไว้อยู่แล้ว
อ่า
เราต้องซ้อมแบบนั้นอยู่แล้วถ้าสมมติซ้อมดีรองเท้ามีผลเท่าไหร่
เอาสมมติว่าสองคนมาเทียบกัน
อ่าแอปเปิลแอปเปิลดิเราดิเรา
อ่า อ่าผม
หมายถึงเราเราคนเดียวเทียบรองเท้า
อ่าเอาคนเดียวเหรอรองเท้าหมายถึง
เพราะมันเทียบคนอื่นลำบากถูกป่ะต้องแบงค์ใช้คู่นี้ในวันที่แบงค์สดที่สุดกับแบงค์ใช้อีกคู่หนึ่งในวันที่สดที่สุด
อ่า ผมว่ามันมีผลในเรื่องของ ความมั่นใจ มากกว่า
เอาแล้วมึงมึงเอา อีโวไปแข่งไหมล่ะ
เอาหมายถึงมีคาร์บอนกับไม่มีคาร์บอนเหรอพี่
ใช่เอาไม่ทุกรู้ทุกคู่อ่ะรองเท้าทุกคู่อ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อถ้าเทียบกับ ลอง
ทุกคู่เลยมีผลแค่ไหน
ลอง มีมี
มีใช่ไหม
มียังไงคาร์บอนก็ทำให้เราเร็วกว่าอยู่แล้ว อืมยังไงยังไงคาร์บอนก็ ทำส่งส่งเราเร็วกว่าอยู่แล้วแต่ว่ามันก็มี เขาเรียกว่ามีมีค่าใช้จ่ายของมัน
อืม
เพราะว่าแรงกระเด้ง ของมันนะพี่
อืม
เราใช้กล้ามเนื้อรับนะครับ
อืม
กล้ามเนื้อเราก็ต้อง แบบ รับภาระมากกว่าการที่แบบอะไรที่มันเด้งน้อยกว่า
อืม
อะไรเงี้ย
รองเท้ามีผลเพราะว่า พี่เคยไปไปที่ Adidas ไอ้ headquarter อะแล้วเจอไฮเล่อะไฮเล่ที่เป็นเจ้าของสถิติโลก ยุคหนึ่งอะ
อืม
เขาใช้รองเท้าแบบสมัยก่อนนะ Adidas บางอะ
อ่า
Adidas Boston หรืออะไรบางๆอะนะเขาก็บอกว่าเนี่ยโอ้ ถ้าเป็นเขาเกิดในยุคนี้นะเขาทำ sub สองได้ไม่รู้โม้เปล่านะเขาบอกว่าเขาทำ
อ่า
sub สองได้
มีผลยังไงมีผลครับเพราะว่า
อืม
อ่าทุกรองเท้าที่ออกมาพัฒนาเนี่ย เขามีการทำ
อืม
เขามี Data Support
อืม
ว่ามันช่วยจริงแล้วผมเป็นสาย Data ผมก็ เชื่อใน Data ครับพี่
โอเคนั่นก็คือรองเท้านะครับกับแบงค์ นักวิ่งขี้โม้เนาะอ่ะสุดท้ายจะโม้อะไรให้ให้คนดูเกี่ยวกับรองเท้า
เออ ผมคิดว่า รองเท้า ถ้าในมุมมองของการซื้อรองเท้า
อืม
อ่าซื้อที่เราใส่แล้วมั่นใจใส่แล้วไม่เจ็บ
อืม
นะครับก็อ่า ใส่แล้วไม่ แบบ ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนในแง่ของการเงิน
อืม
เออ แล้วก็ จะใส่แล้วก็ใส่ไปเถอะครับ <laughs> ใช่ใช่สำคัญคือไม่เจ็บเรามั่นใจเราไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนอืม
เรื่องของเรา มันเป็นเรื่องของเรา แล้วก็ที่สำคัญก็คือทำให้เราไปวิ่งด้วยความสุขนั่นแหละ
ใช่
อ่า
ใช่ในเรื่องรองเท้านะ
โอเคนั่นก็คือแบงค์นะครับนักวิ่งขี้โม้ขอบคุณที่มากันถึงสอง
อืม
อี พี นะ
ครับพี่
ขอบคุณครับ
นี่นี่เราถ่ายในวันเดียวกันนะครับ
โอเคแล้วมึงจะบอกทำไมอ่ะ
<laughs>
<laughs> โอเคแล้วขอให้ประสบความสำเร็จในอนาคต
ครับพี่
หวังว่าเราจะได้คุยกันทุกปีเดี๋ยวปีหน้ามาคุยใหม่ว่าเอ้ย wrap up ชีวิตเป็นยังไงบ้าง
เอ้ยมีอะไรอัปเดต ได้พี่
วันนี้ไปเดี๋ยวไปซ้อมต่อถูกป่ะ
ใช่ครับพี่
โอเคขอบคุณที่มาเป็นแขกรับเชิญ อี พี แรก
จริงเหรอ
ใช่คนแรกของพอดแคสต์ในยุคยุคหลังเคยทำไปอยู่
ยุค อ๋อโอเค
โอเค ขอบคุณแบงค์มากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่หนุ่มเช่นกันครับ
Popping bottle champagnes all night.
ขอบคุณครับ
ป่ะเดี๋ยวเลี้ยงข้าว
Yeah.